คลิป rank heroic นะครับ แต่งตัวไก่นะครับ แต่ว่าไปโชว์เขาเรียกว่า <laughs> ไปโชว์ถ่ายรูปโชว์ rank heroic นะครับดูว่าเขาจะมาสนใจหรือเปล่ากับการแต่งตัวอย่างนี้แล้วก็ขึ้น rank นะครับดูว่าเขาจะสนใจหรือเปล่านะครับแล้วก็มีคนขอมาเยอะมากว่า พี่ลองแต่งตัวไก่แล้วไปถ่ายรูปหน่อยโอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับโอเคแล้วมีอีกเรื่องนึงนะครับก็คือว่ามันมีคนปลอมตัว TikTok ผมนะครับก็คือแบบว่าปลอมตัวเป็นผมไม่แหละ แล้วก็ลง TikTok ก็แบบว่าอะไรจะลงประมาณสัก2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ID นี้เลยนะครับเนาะก็ทุกคนฝากไป report ด้วยนะครับ นี่ตัวจริงมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือ TikTok จริงของผมนะครับ แต่ว่าอีกอันนึงนี่คือไม่ใช่นะครับเนาะก็อันนี้ตัวปลอมส่วนอันนี้ตัวจริงนะครับโอเค ประมาณนั้นละกันนะทุกคน ฝากไป report ด้วยนะครับโอเคเมิร์ฟฮัลโหล มายัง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  โอเคโอเคโอเคไปเราเข้าไปเลย เราไปถ่ายโชว์เลยเนาะ
มันจะล้อผมโปรปะวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> มันจะล็อกโปกหรือเปล่า แต่งตัวอย่างนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะพูดกับเราอะไรยังไงนะครับนะตอนนี้ก็มีอยู่สามคนสามคนก็คือ สามคนไง <laughs> ก็คือสามคนก็ไอคนนี้เขาชุดจากฟรีป่ะเขาชุดจากฟรีป่ะนี่มีผู้หญิงมีผู้หญิงด้วยคนนี้มีผู้หญิงด้วย
ตัวมันน้อยอะพี่
ผมจะลองดูนะครับนี่เดี๋ยวพี่จะลองจีบผู้หญิงคนนี้ดู
ตัวปืน
โอเคโอเคเมิร์ฟเมิร์ฟเมิร์ฟลองมาถ่ายรูปดิเมิร์ฟลองมาถ่ายรูปดูว่าเขาจะสนใจใคร ดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไร เอ้ย ชื่ออะไร ชื่ออะไรอะชื่อฮวกดีกว่าฮวก ชื่อฮวกครับ <laughs> ชื่อฮวกครับ ถ่ายเลยไอ้ลองถ่ายดิ ลองดิ
พี่แบ๊กผมไม่เห็นเขาอ่ะ
เอายังไม่เห็นเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เองลองถ่ายเองลองถ่าย เองลองถ่ายเลย พี่เห็นเขาอยู่ พี่เห็นเขาอยู่ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ อายุ10 ขวบแล้วกัน อายุ10 ขวบ <laughs> อายุ10กันเลย เห็นคนนี้ป่ะ เห็นไหมเห็นคนนี้ป่ะ เห็นคนนี้ไหม เห็นคนนี้ไหม ฮัลโหล เธอ เธอ เอ้ย11 11กับ10ก็เท่าเท่ากัน เราอายุเท่าเท่ากันแหละ <laughs> เฮ้ยเธอเจอเห็นคนนี้ไหม เจอเธอเห็นคนนี้ไหม เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
ให้เขา ออก
มานี่ มานี่ดิ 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 เห็นเปล่า มานี่ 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 เธอมานี่ ปัญหาของการถ่ายทำคลิปนะครับก็คือว่าเขาจะไม่เห็นตัวนะครับ ก็คือไอ้เมิร์ฟมันก็ไม่เห็นตัวนี่แหละ โอเค ไม่รู้อะว่าเขาให้เห็นหรือเปล่า ถ้าเขาทะลุไอ้เมิร์ฟได้ก็คือเขาไม่เห็นนะ อ่ะเขาเอาไปเลยโอ้จบแล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวไปห้องอื่นเลยดีกว่านะครับเนาะ โอ้โคตรเหงาไอ้เมิร์ฟดูดิเขาเบตายอ่ะ หวังว่าตอนนี้จะมีคนนะครับทุกคน <laughs> ผมหวังว่าจะมีคนนะ มีอยู่แล้วละมั้งขาทุกขอให้มีเธอโอ้ตอนนี้มีอยู่4คนนะครับก็มีผมมีเมิร์ฟแล้วก็ใครอีก2คนไม่รู้นะครับนี่คนนี้คนนี้ แล้วก็ นี่แต่งตัวแบบว่าดีๆเฮ้ยอันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ได้เนี่ยผู้เล่นเก่าผู้เล่นเก่าผู้เล่นเก่าเว้ยผู้เล่นเก่าเว้ยอ้าวต่างคนต่างไม่เห็นตัวเอ็งไม่เห็นตัวเขาใช่ไหมทำไมเอ็งเห็นใครบ้างอ่ะเอ็งเห็นใครบ้างเอ็งไปชี้ดิ ไม่รู้อ่ะว่าเอ็งเห็นใครบ้างอ่ะเพราะว่าตัวคนที่พี่เห็นเอ็งอาจจะไม่เห็นก็ได้เว้ยคนนี้อ่ะเออคนนี้ ฮัลโหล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 เห็นเราไหมเห็นเราไหมเขาจะทะลุเราไหม โอ้เขาทะลุพี่อ่ะเขาไม่เห็นพี่ เขาไม่เห็นพี่ เขาไม่เห็นพี่ อ๋อจบเละ จบเละ โอ้จบเละแล้วนี่ไอ้นี่ก็ไม่เห็น ไอ้นี่ก็ไม่เห็นพี่เมื่อเห็นนี่ปะเมื่อ เห็นไหมเห็นไอ้นี่ปะ เฮ้ย เมื่อลองถ่ายดิเมื่อลองถ่ายรูปดิเมื่อลองถ่ายรูปดิได้ปะ ลองถ่ายรูปลองถ่ายรูป เอ้าไม่ได้เปิดเสียงไมค์อุ้ยไม่ได้เปิดเกม โอ้พี่ก็ว่าอยู่พี่คุยอยู่คนเดียวพี่ไม่ได้เปิดไมค์ในเกม ให้ตายสิ
ผมก็เห็นพี่เงียบอยู่นั่นแหละ
<laughs> พี่ลืมโทษไม่เป็นไรเพราะว่าตอนเนี้ยมันคือว่าเราเห็นเว้ยเราเห็นเขาแต่เขาอาจจะไม่เห็นเราเว้ยจริงๆเนี่ยคนเนี้ยถ้าเขาวิ่งทะลุเราเราก็ไม่นะเมื่อลองถ่ายรูปดิเมื่อลองถ่ายรูปดิดูดิว่าเขาจะเป็นยังไงอะ ถ่ายรูปเนี่ยเห็นไหมเขาก็วิ่งทะลุไปเลยอ่ะ เขาวิ่งทะลุไปเลยเขาไม่สนใจเราเลยดูดิเขาไม่สนใจเราเลย
มันบัก
โอ้จบเละ จบเละ
ผมเห็นเราเห็นเขาแต่เขาไม่เห็นเรา
ใช่ใช่บางคนที่เราเห็นเขาก็ไม่เห็นเราใช่ป่ะ เออ
ใช่
อะไรวะเนี่ยโอ้บักโซพี่จะตายงั้นเลยแล้วเราจะเปลี่ยนโหมดเป็น4v4แล้วเราไปถ่ายรูปให้เพื่อนดู เอาไงดีเอาไงดีเราถ่ายกลางวงนี่ถ่ายตรงนี้เลยถ่ายตรงนี้เลยได้ปะถ่ายได้ปะถ่ายเลยนี่แต่งตัวไก่แต่โชว์ rank heroic อะครับเอ้ยโชว์ rank grandmaster อะครับเป็นไงล่ะหันมาแล้วหันมาแล้วเอ้ยมันให้ดอกไม้ มันให้ดอกไม้แล้วก็ไปมันก็ไม่สนใจโอ้จบแล้วบางห้องมันก็เห็นบางห้องมันก็ไม่เห็นน่ะนายมีทางนี้ปะเฮ้ยนี่ตรงนี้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 เมื่อมันกำลังจีบกันอยู่เมื่อ มัน <laughs> กำลังจีบกันอยู่โอ้ สบายเลยอย่างเงี้ยชอบอย่างชอบเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวจะบอกผู้ชายจีบผู้ชายข้างบนไม่เอานะ <laughs> ไม่ดีนะไม่เอานะ แต่ถ้าเขาได้งั้นก็แล้วก็ไม่ห้ามนะครับนะก็มีสิทธิ์เหมือนกันหมดนะครับ <laughs> นายมีท่านี้เปล่านี่นายดูนี่นายมีท่านี้เปล่าเฮ้ยช่วยมันดูดิเมิร์ฟ มีท่านี้เปล่านายมีท่านี้หรือเปล่า นายมีท่านี้เปล่า <laughs> รีบให้มันมาเลยเว้ยมันมาเลยเว้ย <laughs> ให้มันรีบมาฟันเลย <laughs> มันรีบมาฟันเลยอย่างจี้ สแควร์สแควร์ไปสแควร์ไปถ่าย เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้นี่มันรีบมาหาเลยอ่ะ <laughs> อย่างเอาแกแล้วไงโอ้ยแกแล้วไงโอ้ย <laughs> แกแล้วไง แกแล้วไงวะเฮ้ยมือ แกแล้วไงวะเอออุ้ยแรงนะแรงนะแรงนะแกแล้วไงแรงนะแรงอยู่นะ <laughs> แรงอยู่นะโอ้โห ดูสิดูเขาสิ แรงแรงเฮ้ยโรยเกลือใส่ด้วยเมื่อ แอดมาดิฮะนี่คือการแบบว่าเอ้ยมันเก่งแล้วไงวะแน่จริงก็ add มาดิจะได้มีเพื่อนแกนอะไรอย่างเงี้ยเปล่า <laughs> ก็เรียกว่าการหลอกล่อ add rank Grand อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาดูนะครับว่าเขาจะยังไงต่อดูว่าเขาเรียกว่าเขาจะพิมพ์อะไรต่ออีกไหมนะจะพิมพ์อะไรอีกไหมนะไก่โอ้ โอ้ <laughs> โดนด่าไก่อ่ะดูชื่อกันดูชื่อกัน <laughs> CAG โอ้ <laughs> ตั้งชื่อตามคนอื่นเขาด้วยแล้วด่าคนอื่นว่าไก่ด้วยว่าสุดจริงว่ะคนคนนี้ <laughs> แกนน้ำไก่อ้อแกนน้ำไก่อู้ เอาเร็วมืออู้โชว์เพื่ออู้โชว์เขียนอย่างนั้นเหรอโชว์ยังเขียนผิดเลยฮัลโหล โอ้ไม่เอาหน้า อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ดูดิทุกคนเนี่ยทุกคนบอกว่าเขาจะสนใจเขาสนใจในทางอย่างนี้เหรอก็สนใจแบบด่าโอเคเดี๋ยวเราไปอีกห้องกันเลยดีกว่าครับโอ้โหไม่ไหว ออกไปจะทำคลิป <laughs> โอเคปล่อยเขาทำคลิปไปนะครับคุณ CAG โอเคนะครับผมถ้าใครอยากจะปั๊มแรงนะครับเนาะก็บริการไอ้น้องเมิร์ฟเนี่ยจะเป็นคนปั๊มให้นะครับเป็นน้องชายผมเองนะครับก็ใครที่จะปั๊มแรงก็มีราคาในการปั๊มอยู่นะครับไม่ใช่ไปดันให้ฟรีนะทุกคนอันนี้ปั๊มแรงมาว่ามีราคานะครับแบบว่าแรง Diamond IV ไปแดงกี่บาทกี่บาทอะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้ละกันนะครับเนาะถ้าใครสนใจก็เฟซนี้เลยนะครับเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวดูตอนนี้ก่อนว่ามันจะมีคนหรือเปล่านะครับ <laughs> มันจะมีหรือเปล่านะมันจะมีหรือเปล่านะทุกคนอย่าลืมนะ TikTok ปลอมนะทุกคนขอย้ำอีกทีนะครับขอให้ไป report ด้วยนะครับนะก็ไป TikTok นี้นะครับแล้วก็TikTok ที่ผมเล่นนะครับผมว่าจะไปสาย TikTok อยู่ว่าจะไปทำคลิป TikTok ก็ID นี้นะครับเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลผู้สาวฮัลโหลผู้สาวนี่ผู้สาวผู้สาวผู้สาว ผู้สาวโอ้ยแรง67เลยเฮ้ยไม่ใช่เวล67เลยเมื่อถ่ายต้องถ่ายเยอะแล้วเมื่อเขาเวลเยอะเว้ยเขาเวลเยอะนั่นแหละนั่นแหละเอา
ผมไม่เห็นเขาอ่ะ
ปฏิกิริยาคือยังไงต่อยังไงต่อนะ
ผมไม่เห็นเขาอ่ะพี่
เองไม่เห็นเขาเหรอ เขายังไงจะบอกเองไม่เห็นเขาเขาไม่เห็นเองหรือเปล่า เฮ้ยไม่เอานะฮะโอเคพี่เห็นคนข้างหลังว่ะเมื่อนี่สองคนเมื่อนี่คู่รักเว้ยคู่รักชุดดำเห็นนะ นี่คู่รักชุดดำรักสามเศร้าเว้ยกับเราสามคนเลยอย่างเงี้ยเราจะไปนั่งกินป๊อปคอร์นแบบว่าดูเขาแบบ <laughs> ดูเขาจีบกันนะครับ <laughs> โอเคโอเคนี่เห็นนะเห็นนะสองคนนี้สองคนนี้เห็นนะ นี่สองคนนี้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 นี่ถ่ายเล่นอ้าวผู้ชายออกผู้หญิงผู้หญิงอยู่ผู้หญิงผู้หญิงไม่ออกไม่เธออย่าคิดสั้นอ๋อเธอคิดสั้นทำไมเยอะ โอเคแล้วคนนี้ล่ะ คนนี้ว่าไง ฮัลโหลฮัลโหล my friend my friend my friend ฮัลโหล my friend โอ้เขาไม่สนใจเราเลยดูดีเขาไม่สนใจเราเลย <laughs> เฮ้ยเขาไม่สนใจเงี้ยเอออย่างชอบอ่ะเขาไม่สนใจแต่อย่ากดออกก็พอเพื่อนนะอย่ากดออกก็พอไม่รู้ว่าเขาเห็นเราหรือเปล่านะครับเนาะไม่รู้เขาจะเห็นเราหรือเปล่า เมื่อถ่ายโชว์เลยเมื่อถ่ายโชว์เลยถ่ายโชว์เลยใกล้ๆนี่แหละตรงนี้แหละ <laughs> สวยถ่ายรูปสวยนี่เป็นไงล่ะถ่ายอีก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 มันมองแล้วมันมองแล้วมันมองแล้วเฮ้ยพอถ่ายปุ๊บมันให้ดอกไม้ปั๊บเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาแต่งตัวไก่แล้วก็โชว์ rank heroic ไม่ธรรมดาทุกคนผมว่า เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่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 เขาก็สนใจอยู่นะจากที่เขา วิ่งหนีเรานะครับก็ทำให้รู้ว่าเขาก็ ให้ดอกไม้เรานะครับ <laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากปั๊ม rank นะครับเนาะปั๊ม rank ก็ราคาก็กันเองก็ทักหาเมื่อไปเลยนะครับผมเนาะเอาหนูไม่ใช่ผู้ชายอะไรก็โอเคอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ไอเบิร์ฟด้วยนะครับเมื่อเดี๋ยวเมื่อแคปรูป TikTok มาให้พี่ด้วยกันแล้วกันโอเค ตามนั้นแล้วกันทุกคนโอเคถ้าใครอยากจะทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมเนาะก็ฝากไป report ของไอ้ TikTok ตัวปลอมด้วยนะครับผมเขาแอบยะเขาแอบยากไหมเขาแอบอ้างตัวเป็นผมนะครับก็แบบว่า <laughs> นั่นแหละนะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ